สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดโล่งติดแอร์เย็นฉ่ำแทบทุกโต๊ะสุดงงค่าไฟเดือนเท่าไหร่มีคนเฉลยแล้วผู้ใช้ TikTok ชื่อว่านี่ชัดเองได้โพสต์วิดีโอร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งที่ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามที่มีการตกแต่งตามสไตล์ร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปมีโต๊ะให้ทาน10โต๊ะแต่มีสิ่งหนึ่งที่แปลกไม่เหมือนร้านไหนคือติดแอร์และพัดลมเรียงแถวแทบทุกโต๊ะเพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาทานอาหารได้รับความเย็นฉ่ำเต็มๆทว่าเมื่อมองออกไปที่หน้าร้านกลับพบว่าหน้าร้านเปิดโล่งแบบไร้ประตูกั้นงานนี้ทำหลายคนสงสัยว่าติดแอร์ขนาดนี้จะเย็นได้จริงหรือไม่ลมเย็นๆจะไม่พัดออกไปนอกร้านหมดหรือพร้อมสงสัยว่าค่าไฟเดือนหนึ่งร้านนี้เสียค่าไฟเท่าไหร่เพราะเปิดทั้งแอร์และพัดลมนับตั้งแต่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากพร้อมช่วยกันไขคำตอบว่าทำไมถึงติดแอร์ในห้องโล่งๆไร้ประตูได้โดยมีความเห็นตรงกันว่าร้านอาจจะติดเครื่องทำม่านดักอากาศที่บริเวณทางเข้าเพื่อรักษาความเย็นในร้านซึ่งแต่ละร้านจะมีการติดเครื่องปรับอากาศก็จะมีม่านปรับอากาศแทบทุกร้านนอกจากนี้เจ้าของโพสต์ได้ตอบคำถามว่าภายในมีลมเย็นๆปะทะตัวตลอดก็เย็นสบายดีขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ